นะคะ แล้วก็กดไปดูหน้าโปรไฟล์เลย แบบนี้เลยนะคะทุกคนนี่เลยนี่รูปอวตารเห็นไหมเมื่อกี้รูปอวตารมันขึ้น เอาใหม่เอาใหม่ สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะ ก็ตอนนี้รูปโปรไฟล์ของน้ำฝนก็เป็นรูปอวตารนะคะ ได้มีการแจ้งเตือนจาก Facebook ได้รับข้อความแบบนี้ ตอนนี้อวตารของคุณกำลังจะปรากฏขึ้นเมื่อปัดรูปโปรไฟล์ คุณสามารถปรับแต่งหรือลบอวตารในทุกเมื่อนะคะ เราจะไปดูกันนะคะว่าเวลาเราที่ไปหน้าโปรไฟล์ของเรานะคะ รูปอวตารมันจะขึ้นแบบไหนนะคะ ไปที่รูปโปรไฟล์เลยนะคะ ทุกคน นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะรอนะคะว่ามันจะขึ้นไหมเราจะลองใช้เพจอื่นดูนะคะ แล้วก็ไปที่รูปแว่นขยายเลย บางทีเพจของเราเองอาจจะดูไม่ไม่เห็นเนาะ พิมพ์ไปเลยนะคะว่าน้ำฝนบนเรือน นี่เลย น้ำฝนบนเรือนมันก็ขึ้นนะคะ แล้วก็กดไปดูหน้าโปรไฟล์เลย แบบนี้เลยนะคะทุกคนนี่เลยนี่รูปอวตารเห็นไหมเมื่อกี้รูปอวตารมันขึ้น เอาใหม่เอาใหม่ กดออกก่อน น้ำฝนบนเรือน กดเข้าไปดูนะคะ หน้าโปรไฟล์ เอามันไม่ขึ้น <laughs> มันจะขึ้นแค่ครั้งเดียว ทุกคนเดี๋ยวน้ำฝนลองเอาเพจใหม่นะคะ น้ำฝนมีอยู่สี่เพจนะคะ เพื่อที่จะดูอวตารในช่องโปรไฟล์ Facebook ของตัวเองเนาะ ก็ไปที่รูปแว่นขยายเลยนะคะ พิมพ์คำว่าน้ำฝนบนเรือน นี่นะคะทุกคน ชึบ รอดูอวตาร นี่เลยทุกคนน่ารักมาก น่ารักมากอวตาร ถ้าถ้าใครอยากได้อวตารแบบนี้เราต้องไปสร้างอวตารก่อนนะคะทุกคน เพื่อที่เวลาที่มีใครมาดูหน้าโปรไฟล์ของเรา มันก็จะได้ขึ้นแบบอวตารแบบทักทายน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับน้ำฝนด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้น้ำฝนก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ